อี พี เจ็ด เทคนิคการกันด้วยมีดโกนสไตล์ Doubleเกรียนนะครับ ในส่วนของอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะลงใบมีดเราจะทาเจลนะครับ บริเวณส่วนที่เราจะกันก่อน นะครับ ทาบางๆพอ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องของการกันนะครับ ในส่วนของบริเวณหน้าจอนะครับ เราจะจับในแบบที่หนึ่งลักษณะนี้ นะครับ แบบที่หนึ่ง นะครับ แบบที่หนึ่งโดยเอานิ้วโป้งนะครับ วางตำแหน่งด้านล่างของด้ามใบมีด นะครับ แล้วทำการขยับนะฮะ ขยับนิ้ว ชี้กับนิ้วก้อย นะครับ นิ้วชี้กับนิ้วก้อย ดันขึ้นไปเบาๆนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ นิ้วโป้งแตะนะครับ ดึงพื้นที่ผิวให้ตึงเข้าไว้ แล้วใช้บริเวณส่วนปลายนะครับ ของใบมีดดันย้อนขึ้นไป ทีนี้ผมจะ ลองวิธีแบบกันตามดูนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไง อันนี้แบบกันย้อนนะครับ อันนี้กันตามจะเป็นลักษณะนี้ครับ ดึงนะครับให้ตึง แล้วกันลงมา เราจะได้เห็นว่าการย้อนกันตามมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ นี่คือความแตกต่าง นะครับ ย้อนกับตาม สังเกตได้ว่าการกันย้อนนะครับ ในส่วนของที่กันลงไปเนี่ยจะมีความใสกว่าแล้วก็สะอาดกว่า นะครับ แล้วก็ส่วนของ กันตามเนี่ยจะเหลือตอไว้นะครับ จะเหลือตอไว้ค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นการกันย้อนจะค่อนข้างจะได้เปรียบเรื่องของการกันมีความคมกว่า นะครับ ลองดันย้อนขึ้นไปนะครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆนะ ขยับมือตาม นะครับ ใช้บริเวณส่วนปลายนะครับ ดันเบาๆ นะครับ ดันเบาๆ สังเกตไหมว่าถ้าพอเราวางแล้วเนี่ยมันจะใกล้บริเวณคิ้วให้ปรับองศานะครับเฉียงนิดนึง ดึงบริเวณที่เราจะกันนะครับอยู่ใต้ใบมีดนะครับดันเฉียงขึ้นไป แล้วเราก็เก็บบริเวณส่วนหน้านิดนึงนะครับดึงให้ตึงเหมือนเดิม แล้วบีบเข้าไป ในส่วนของด้านหลังจอนะครับเราจะจับในแบบที่สามนะครับโดยหันใบมีดไปด้านขวานะครับแล้วมือนิ้วโป้งเราเนี่ยจะกดบริเวณกึ่งกลางของใบหูให้มีความตึงพอนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปเบาๆนะครับเก็บเส้นด้านหลังนะฮะมีความชัดขึ้น นะครับ แล้วก็พอถึงบริเวณจุดโค้งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจุดโค้งนี้เราจะจับในแบบที่หนึ่งนะครับโดยกดนะครับนิ้วโป้งมือซ้ายเนี่ยจะกด บริเวณหูนะฮะ นิ้วนะนิ้วกลางนะครับ สัมผัสนิดนึงเพื่อความนิ่งนะฮะ ถ้าเรายกลอยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเกิดการแกว่ง นะครับใบมีดจะไม่มีความนิ่งเพราะฉะนั้นเราเอานิ้วกลางนะครับกดไปเบาๆนะครับมีตำแหน่งการวางนิดนึงแล้วเอาช่วงบริเวณปลายครับดันย้อนขึ้นไป เบาๆครับสะกิดแค่เบาๆนะครับ มือขยับตาม มือขยับตาม จนถึงบริเวณกึ่งกลางใบหูด้านบน นะครับ ดึงผิวให้ตึงนะครับข้อควรระวัง นะครับถ้าไม่ตึงนะครับเดี๋ยวเกิดการบาดของใบมีดได้ บริเวณหลังหูนะครับ สิ่งสำคัญคือมือซ้ายนะครับ จะใช้นิ้วกลางกดนะครับนิ้วโป้งนะครับดึงผิวนะครับ บริเวณหลังใบหูนะครับโดยใช้ บริเวณส่วนปลายจับในแบบที่หนึ่งเหมือนเดิม นะครับดึงให้ตึงนะ ดันขึ้นไปย้อนขึ้นไปเบาๆนะครับดันขึ้นไปเบาๆขยับนิ้วตาม นิ้วกลางยังกดเช่นเดิมขยับแค่ส่วนนิ้วโป้ง นะครับดันย้อนขึ้นไป นะครับดันย้อนขึ้นไปเบาๆนะครับ สะกิดแค่เบาๆพอ นะครับ ทีนี้พอเรา ดันถึงกึ่งกลางบริเวณใบหูแล้วนะครับเราจะปรับนะครับจากเอียงตามระนาบเดียวกับเส้นด้านหลังนะฮะทีนี้เราจะปรับแนวองศาใบมีดนะครับเป็นขนานกับพื้นนะครับโดยเอานิ้วโป้งดึงนะครับ อยู่ใต้ใบมีดดันย้อนขึ้นไป นะครับเบาๆ ขยับนิ้วโป้งตามพยายามอย่าห่างใบมีดมากนะครับ ผิวหนังอาจจะเกิดการหย่อน พยายามดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็เช็ดใบมีดนิดนึงแล้วก็ดันไปนะครับ ดันย้อนไปนะครับ ดูทิศทางเส้นแนว ผมด้วยว่ามันพุ่งไปทางไหนถ้าพุ่งไปด้านขวาเราดันนะย้อนกลับ ในส่วนของด้านซ้ายนะของลูกค้านะครับเราจะจับในแบบที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับทีนี้เราจะสลับด้านกันด้านขวาเราจะใช้ปลายด้านซ้ายเราจะใช้บริเวณส่วนท้าย นะครับคือส่วนนี้ด้านในนะครับและทีนี้การวางนะครับด้ามมีดเนี่ยเราจะต้องกดนะใบหู นิดหนึ่งนะครับโดยการใช้นิ้วนะครับจะต้องแนบให้พอดีกับตัวด้ามมีดนะครับแนบบริเวณใบหูใช้ส่วนท้ายนะครับเหมือนเดิมนิ้วโป้งกดบริเวณด้านล่างของใบมีด นะครับค่อยๆดันตามแนวเส้นที่เราตีกันไว้ในส่วนของด้านหน้าจอนะครับ เราจะเอาบริเวณส่วนท้ายนี่ครับดันขึ้นไปโดยการวางนิ้วมือนิ้วโป้งนะครับดันย้อนขึ้นสลับกับการดัน นะครับให้ใกล้บริเวณใบมีดให้มากที่สุด แล้วก็ขยับมือตามนะครับ แนบบริเวณใบหูไว้ พอถึงใกล้คิ้วนะครับสังเกตมันจะใกล้คิ้วแล้วทีนี้เราต้องปรับองศานะครับของใบมีดนิดนึงเฉียงสิบห้าองศา ดันย้อนขึ้นไปเพื่อทำการหลบคิ้วใบมีดไปไหนนะครับนิ้วโป้งตามไปด้วย แล้วก็ทำการจับแบบที่สองนะครับเพื่อจะเคลียร์เส้นนะครับ ให้สะอาด ในส่วนของบริเวณด้านหน้าเราจะเริ่มจุดตรง center ตรงกลางก่อนนะครับจะซ้ายหรือจะขวาก่อนก็ได้นะฮะ โดยวางการตำแหน่งการวางนิ้วนะครับคือหนึ่งจับแบบที่หนึ่ง สองนิ้วโป้งดึงนะครับอยู่ใต้ใบมีดเสมอ นะครับพร้อมนิ้วกลางค้ำไว้ค้ำไว้นะครับเพื่อให้เกิดความนิ่งของใบมีดแล้วก็ดันขึ้นไปเบาๆนะครับดันขึ้นไปเบาๆแล้วก็ดึงครับผิวให้ตึงขยับมือตาม นะครับขยับมือตามเบาๆครับ ส่วนบริเวณมุมด้านนี้เราจะใช้มุมด้านในนะครับ ช่วงท้ายนะครับดันย้อนขึ้นไป แล้วก็จับในแบบที่สองครับดึงพื้นที่ด้านหลัง ใบมีดเสมอนะครับดันเก็บบีบเข้ามาพอตรงกลางเสร็จนะครับขยับมาด้านซ้ายต่อ ดึงเหมือนเดิมนะครับจับในแบบที่หนึ่งดันย้อนขึ้น เบาๆนิ้วโป้งนะครับดึงทีนี้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับจะใช้บริเวณปลายนะครับช่วงฝั่งขวาของลูกค้า ดันย้อนขึ้น เบาๆมือซ้ายขยับตามนะครับด้วยนิ้วโป้ง จนชนมุมด้านใน ของข้างขวา จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการกันด้วยมีดโกนในสไตล์ Double เกรียนนะครับยังไงก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับขอบคุณครับ สำหรับการเรียนการสอนใน อี พี นี้ได้จบลงแล้วนะครับโปรดติดตามคลิปถัดไปทาง YouTube ฝาก Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆคลิปจาก Xilda สวัสดีครับ